สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีนะครับผมครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับเทคนิคการลบโพสต์นะครับทีละหลายโพสต์นะครับผมย้อนหลังนะครับเป็นจำนวนมากๆเพียงครั้งเดียวนะครับผมก็สามารถทำได้แล้วครับใน Facebook เวอร์ชันใหม่นะครับคุณผู้ชมท่านไหนอัปเดตนะครับ ก็จะสามารถทำได้ส่วนยังไม่อัปเดตนะครับก็แนะนำให้ไปกดอัปเดต Facebook ก่อนนะครับพอกดอัปเดตเรียบร้อยแล้วครับเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมของ Facebook ของเรานะครับคราวนี้ให้คุณผู้ชมไปที่จุดไข่ปลา3จุดนะครับอยู่ขวามือนะครับ คลิกเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมมาที่บันทึกกิจกรรมครับผม พอมาตรงนี้นะครับให้คุณผู้ชมไปที่จัดการโพสต์ของคุณนะครับคลิกเข้าไปเลยครับ พอคุณผู้ชมนะครับผมมาที่จัดการโพสต์ของคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ครับ ก็คือ เขาจะมีรายการตรงนี้ครับคือปกติเราก็จะลบแบบนี้ใช่ไหมครับกดทีละอันทีละอันนะครับแล้วคุณผู้ชมบอกว่ามีโพสต์เยอะนะครับไม่อยากกดทีละอันนะครับคุณผู้ชมก็สามารถกดเลือกทั้งหมดได้นะครับแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ก็เขาก็จะลบโพสต์ทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ในหน้าเนี้ยครับที่แสดงอยู่นะครับหลังจากนั้นคุณผู้ชมก็กดย้ายไปถังขยะ นะครับ เนี่ยครับกดย้ายไปถังขยะ ก็เพียงแค่นี้ก็สามารถลบได้แล้วหรือคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีเยอะกว่าในหน้าแรกนะครับที่แสดงอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถ มากำหนดตรงนี้ได้ครับ มาที่ตัวกรองนะครับ แล้วก็มาที่วันที่ครับ แล้วก็มาที่วันเริ่มต้นครับ นะครับคุณผู้ชมก็เลือกเลยครับผมเราจะเริ่มต้น วันไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนกันยานะครับจนมาถึง วันที่ 17 กันยาตุลาครับ กดนะครับแล้วก็กดเรียบร้อยครับเขาก็จะกรองนะครับโพสต์ที่มีในระหว่างเนี้ยครับในระหว่างวันที่เราเลือกนะครับในที่นี้ผมมีอยู่โพสต์เดียวนะครับก็สามารถกดแล้วก็ลบได้เลยนะครับผม เนี่ยครับแล้วเขาบอกด้วยนะครับย้ายไปที่ถังขยะใช่ไหมนะครับเขาบอกว่ารายการที่ย้ายไปถังขยะจะถูกลบหลังจาก30วันนะครับหมายถึงว่าถ้าเราลบไปแล้วนะครับย้ายไปที่ถังขยะเรียบร้อยภายใน30วันนะครับถ้าเรายังไม่กู้กลับมานะครับก็โดนลบถาวรไปเลยนะครับผม เนี่ยครับอันนี้คือลบโพสต์ไปแล้วนะครับ คราวนี้ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็คือถ้าต้องการจะลบทั้งหมด นะครับก็แค่กดตรงนี้เองครับ เลือกทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็กดย้าย นะครับ เขาก็จะบอกเลยให้กด นะครับ ย้ายไปถังขยะ แต่ภายใน 30 วันถ้ายังไม่กู้กลับคืนมาก็จะโดนลบทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเราย้ายไปถังขยะแล้วนะครับ โพสต์ที่อยู่หน้าโปรไฟล์ก็จะหายไปนะครับผมเพียงแค่นี้เองครับผมวิธี การลบโพสต์ทีละหลายๆโพสต์แล้วก็ย้อนหลังนะครับจำนวนมากๆในครั้งเดียวนะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ผมมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ถ้าชอบยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผมก็ส่วนคลิปวันหน้านะครับ ทาง NN สอนคอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนติดปัญหาอะไรเกี่ยวกับทางด้านไอทีนะครับ Facebook YouTube Twitter หรือแอปต่างๆ ที่ใช้กันในชีวิตประจำวันหรือ นะครับในคอมพิวเตอร์ Windows นะครับ โปรแกรมอะไรติดปัญหาคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมจะมาบอกวิธีให้ถ้ายังไม่ทราบก็ขอไปหาข้อมูล แล้วก็จะมาบอกคุณผู้ชมในช่อง Channel สอนใช้คอมพิวเตอร์แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีต่อไปนะครับผม โอเคครับ ส่วนคลิปวันนี้นะครับ สวัสดีครับ